สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ ผมทำคลิปหยอดลูกเกดคลิปเป็นคลิปสั้นๆนะครับมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ อย่างที่บอกครับการหยอดลูกเกด ถ้าทำไปถ่ายไปแล้วมันจะไม่ทันนะครับ ครับ ชมไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ครับเวลา ก่อนจะหยอดทุกครั้งต้องทาพิมพ์ทุกครั้งนะครับไม่เหมือนหยอดธรรมดา หยอดลูกเกดต้องทาพิมพ์ตลอดนะครับ เอาออกทีนึงแล้วก็ต้อง ทาน้ำมันใหม่ทีนึงนะครับ เพราะว่าลูกเกดมันมีความเหนียวนะครับ มีน้ำตาล ทำให้ติดพิมพ์ง่ายครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมครับหยอดบนเหมือนเดิม แต่ก็จะใช้เวลานานหน่อย นานกว่าหยอด แบบธรรมดานะครับ จากชั่วโมงก็เกือบ2 ชั่วโมงครับ แต่ละโละ แต่ละครั้งนะครับ ครับพิมพ์ใหญ่ก็สวยนะครับวันนี้ นุ่มๆกันเลยนะครับให้ดูใกล้ๆเลยนะครับนี่ครับ สะกิดเนื้อขนมให้ดูว่ามันนุ่มจริงๆนะครับเด้งๆนี่ครับ เกล็ดสวยๆเนื้อเนียนๆนี่ครับ แล้วก็ต้องทาอีกนะครับ จะหยอดทีก็ต้องทาทีนะครับ อาจจะไม่ได้ใส่ลูกเกดให้เห็นนะครับตัดตอนหยอดเลย ทุกขั้นตอนเดี๋ยวมันจะยาวไปครับ นี้ทำคลิปสั้นๆให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ตักหยอดลูกเกดก็ จะตักน้อยกว่าเดิมหน่อยนะครับเพราะว่ามีลูกเกดรองพื้นอยู่แล้ว นี่ครับ ก็จะวนเหมือนเดิมครับเหมือนหยอดธรรมดาแต่ก็จะเสียเวลาตอนที่ว่าต้องมาเช็ดพิมพ์ใส่ลูกเกด ช่องละ2 เม็ดนะครับ นี่ครับต้องเช็ดอีก ก่อนจะหยอดก็ต้องเช็ดตลอดครับ เพื่อไม่ให้ลูกเกดมันเหนียวติดพิมพ์ครับเคยแล้ว ไม่เช็ด ลูกเกดมันเหนียวติดพิมพ์แล้วทีนี้ต้องล้างใหม่หมดเลยครับเริ่มต้นใหม่หมดเลย อีกอย่างหนึ่งคือถ้าจะใช้น้ำมันเช็ดก็อย่าใช้น้ำมันถั่วเหลืองนะครับ น้ำมันถั่วเหลือง มันไม่เหนียวครับแต่มันจะแห้งเวลาหยอดเสร็จแล้วมันจะแห้งไม่เหมือนน้ำมันปาล์มนะครับ ทำให้พิมพ์ไหม้ง่ายนะครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่ ดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับสวยๆเลย เช็ดอีกครับเช็ด ทุกรอบครับอย่างที่บอก เอาให้ชุ่มกว่าที่ว่าหยอดธรรมดานะครับ ลูกเกดจะได้ไม่ติด พอลูกเกดติดมันจะพาให้ขนมติดไปด้วยนะครับเพราะว่าน้ำตาลมันเหนียวจากลูกเกด ก่อนนะครับก็ประมาณนี้ครับ หยอดให้เพื่อนๆดู ทุกวันนี้ก็ยังทำลูกเกดเหมือนเดิมนะครับไม่ใช่ว่าไม่ได้ทำแต่ว่าไม่ค่อยได้ทำคลิปลงนะครับ ไลฟ์สดก็ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะวุ่นวายนะครับนี่ครับเนื้อสวยๆเลย ครับขอบคุณครับที่เข้ามาดูมารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ